โต๊ดนะคะมาจากรายการ kidrangers ปฏิบัติการเด็กช่างคิดเนาะเคยดูไหมใครเคยดูยกมือขึ้นจริงปะเนี่ย
โอ้
สุดยอดมากๆเลยพี่โต๊ดไม่ได้มาคนเดียวพี่โต๊ดมากับพี่นายด้วย
อ๋อ มากับพี่นายนะคะสวัสดีครับขอจับมือหน่อยได้ไหมครับอ๋อยินดีที่รู้จักนะครับ
เย้ขอจับมือหน่อย อ่าพี่นายมาจากรายการอะไรครับ
อ๋อพี่มาจากรายการคิดวิทย์ครับเป็น Voice ของคิดวิทย์ครับสวัสดีน้องๆด้วยนะคร้ับ
เย อ่ะ ใครชอบวิชาวิทยาศาสตร์บ้างเคยเรียนไหมเคยเรียนเหรอ
อืม
อ่าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้สนุกมากๆเลยนะ
<laughs> ใช่อันนี้ teacher ไม่น่ากลัว
ใช่ teacher น่ารักด้วย
ใช่
อ่ะโอเคปกติเรารู้จักแรงอะไรบ้างอ่า รู้จักแรงอะไรบ้าง ความเร็ว
โอ้
ธรรมชาติ แรงดันสูงมีมีแรงอะไรที่เรารู้จักไหมครับ แรงช้าอ่าสวัสดีครับผม มาได้เลยคราวนี้พี่โต๊ดมีการทดลองอยู่หนึ่งการทดลองสนุกมากๆเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแรงแรงหนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าเป็นแรงอะไรเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนดีกว่า
แล้วนี่พี่โต๊ะจะโชว์ยังไงครับเนี่ย
ได้เลยอ่ะเอางี้ดีกว่าเลยอ่า นี่นี่อุปกรณ์ของเรา
โอ้อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
อันนี้เรียกว่าไม้และเชือก
อ๋อ มันมันมีไว้ทำอะไรครับเนี่ย
มันมีไว้ทำการทดลองที่เราแบบว่าตื่นเต้นมากๆตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆถอยหลังก่อนห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะโอเคถอยไปอีกนิดนึงโอเคคราวนี้เดี๋ยวพี่โต๊ดโชว์ให้ดูนิดนึงอ่ะดูนะ เราจะมีวิธีการจับแบบนี้ใช่ไหม
อ๋ออันนี้พี่โต๊ะกำลังจะทำอะไรครับเนี่ย
พี่โต๊ดจะเล่นมายากลให้ดู
โอ
อันนี้เป็นมายากลที่ยังไม่ครบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
้ โอ้
อ่าคราวนี้ อันนี้อุปกรณ์แค่นี้มันยังไม่ครบ
อ้าวแล้วมันขาดอะไรครับพี่
ขาดสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นมากขึ้น้
โอ
อ่า ไฟยังไม่มาไฟยังไม่มาเดี๋ยวรอดูแค่นี้ไม่พอแล้วถ้าเกิดว่าเรามี
โอ
เหรีย้ญ
นี่เป็นเหรียญหนักมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้ให้น้องๆลองจับดูเห็นไหมครับ
อันนี้เป็นเหรียญหนักมาก อ่าดูได้ หนักมากนะ
นี่ เห็นไหมครับนี่
คราวนี้ถ้าพี่โต๊ดเอาเหรียญทั้งหมดนี้วางไว้บนแผ่นไม้ล่ะนี่นี่นี่ดู
หนักไหมครับ อ่า
อ่าหนักไหมหนักใช่ไหม อ่า โอเค คราวนี้พี่โต๊ดเอาเหรียญวางไว้บนแผ่นไม้แล้ว น้องๆคิดว่าเราจะเหวี่ยงเหวี่ยงแผ่นนี้ยังไงให้เหรียญไม่ล้ม
โอ้น้องๆคิดว่าถ้าเหวี่ยงแล้วมันจะร่วงไหมครับ
เออให้มันไม่ร่วงร่วงไหม
ร่วงไหมครับ
ร่วงใช่ไหมเอาใครคิดว่าร่วงบ้างยกมือขึ้น ใครคิดว่าไม่ร่วง อ่ะคนที่คิดว่าไม่ร่วงคิดว่าจะเหวี่ยงแบบไหนให้มันไม่ร่วง เซไปเซมานิดนึง ไม่ต้องเหวี่ยงแรง เหวี่ยงเบาๆโอ้มีหลายเหวี่ยงเหมือนกันเนาะถ้าเราเหวี่ยงเบาๆแบบนี้มันไม่ล้มใช่ไหม คราวนี้พี่โต๊ดมีคำถามว่าถ้าเราเหวี่ยงเป็นวงกลมแบบนี้ อ่าเหรียญจะหล่นไหม อ่ะใครคิดว่าไม่หล่นยกมือขึ้น อ๋อใครคิดว่าหล่นยกมือขึ้น โอ้โหหล่นเยอะมากเลยนี่พี่โต๊ดทำการทดลองดูดีๆจับตาดูดีๆนะ พี่โต๊ดจะทำการเหวี่ยงแล้วนะช่วยกันนับหนึ่งสองสามให้พี่โต๊ดได้ไหม ได้นะพร้อมนะ
เอาละครับ
อ่า ไปนับพร้อมๆกันนับพร้อมๆกันโอเคอ่ะถอยหลังนิดนึงจะได้เห็นชัดๆเอาสักกี่รอบดี
เอากี่รอบดีครับ
กี่รอบดี หนึ่งสิบสิบเลยเหรอมีใครให้น้อยกว่านี้ไหม ศูนย์อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่โต๊ดจะเหวี่ยงสักสองรอบให้ดู ใครคิดว่าหล่นยกมือขึ้นอีกทีนึง
และและและตัวพี่โต๊ดคิดว่าหล่นไหมครับ
คิด เหรียญไม่หล่นเดี๋ยวพี่โต๊ดน่าจะหล่นอยู่แถวนี้แหละครับผม <laughs> อ่ะมาช่วยกันนับ
หนึ่ง
หนึ่งสองไม่หล่นปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้ห้น่อยเป็นไง
โอ
ไม่หล่นเดี๋ยวให้พี่นายทำให้ดู
ได้เลย
อ่า
โอ้ ฉันไม่ยอมให้มันไม่หล่นได้เธอดูนะ
อืม เอากี่รอบดีพี่นาย
อืมเอาอีกรอบดีครับ
พี่นายเอากี่รอบดี อ่าให้พี่นายหมุนกี่รอบดี
เอากี่รอบดีครับ
สามรอบเหรอพี่นายสามรอบไหวไหมครับ
สามรอบ สามรอบ
โอ้ธรรมดามากไม่เชื่อดูฉันนะ
ทำไหม อ่าเดี๋ยวช่วยกันนับไป
ไปหนึ่งสอง
ว้า อ่าหล่นไหมอันนี้หล่นไหม
หล่นซะแล้วยังไม่ถึงสามรอบเลย
หล่นอ่า
เอาไม่เอาไม่พี่นายฝึกวิชามาไม่ดี
ดี เดี๋ยวพี่นายจะทำให้ดูอีกรอบ เมื่อกี้ใครรู้บ้างว่าทำไมเหรียญถึงหล่นอ่า ให้มันเท่ากันทั้งซ้ายและขวาด้วยอ่าแบบนี้เอากี่รอบนะกี่รอบ สี่
สี่
สามสี่อ่าพี่นายยังไม่ได้หมุน พี่นายก็หมุนแล้ว อ่า เดี๋ยวพวกเราอ่ะดูดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พวกเรามาทำด้วยเอาแล้วสังเกตดีๆว่าจะทำอย่างไรให้ไม่ล้มหรือไม่หล่นลงมาอ่าเอาแค่นี้มา ได้ไหม โอเค
อ่าโอเคพร้อมไหมครับ
มา ช่วยกันนะเป็นกำลังใจให้พี่นายหน่อยไป
เอากี่ครั้งครับ
หนึ่งสองโอ้
นี่มันเอียงอยู่ครับเนี่ยสายมันเอียงนะครับ
ใช่ อันนี้ ถูกต้องมันเอียงอยู่อันนี้ง่ายไหม ถ้าเหรียญมันง่ายไหม ไม่ง่ายหรอแต่ว่าพี่โต๊ดมียากกว่านี้อีกนะ มาดูเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง มา เอาละเอาละ อ่ะมาดู อ่ะข้างในตรงกลางนี้คืออะไร ไข่ ถ้ามันแตกขึ้นมามันจะทำไม มันจะมันจะทำไมนะ มันจะเลอะเลอะใส่ใครดี
อ๋อเลอะใส่พี่นาย
อ่า
เขาบอกให้เลอะใส่พี่นายเลย
เลอะใส่พี่นายได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ทายว่าถ้าพี่โต๊ดหมุนสัก สองรอบ ไข่จะหล่นไหม อ่ะใครว่าหล่นยกมือขึ้น ใครใครคิดว่าไม่หล่นยกมือขึ้น โอ้ยมีคนให้กำลังใจพี่โต๊ดอยู่เอาสักกี่รอบดี
เอากี่รอบดีครับ
สิบเลยเหรอ
โอ้สิบเลย
สองรอบอ่ะสองรอบนั้นช่วยกันนับดังๆได้ไหมครับ อ่า สองรอบนะอ่ะนับเลย โอ้โห
โอ้โหไม่หล่นนะครับ
เป็นไงปรบมือให้หน่อยสิครับ เออเป็นไง เจ๋งไหม ทำไมไข่มันไม่หล่นน่ะ
อะไรนะครับ
เหวี่ยงแรงใช่ไหม อ่าได้ ได้เลยอันนี้ง่ายไปอีกแล้วมียากกว่านี้อีก
โอ้ต้องให้พี่นายเหวี่ยงแล้วแหละแบบเนี้ย
มียากกว่านี้อีกต้องให้พี่นายเหวี่ยงแล้วล่ะ เมื่อกี้มันเล็กไป เอาอันใหญ่เลย
โอ
อันให้ญ่ตอนนี้เรายังไม่มีของตรงกลางใช่ไหม อ่ะดูอันนี้ พี่นายเอานกมาเลยครับ
นี่นกนี่เป็นนกไม่ธรรมดาด้วยนะ
นกมาเลย
ลองหยิบนกดูนะครับ
นี่
ลองหยิบดูนะ
หยิบดูได้หยิบดูได้หยิบนกดูหยิบนกอย่างเดียว
หยิบดูได้ฮะ เออหยิบนก
นกอย่างเดียวนกอย่างเดียว
อ่าแล้วลองเอานกวางบนนี้นะ
อ่าดูสังเกตดูเป็นไง
ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ปกติแล้วนกอยู่บนพีระมิดใครคิดว่าไม่ร่วงยกมือขึ้น โอ้เริ่มมีคนเชื่อใจพี่โตมากขึ้นนะใครคิดว่าร่วงยกมือขึ้น
เริ่มมีคนเชื่อว่ามันไม่หล่นแล้วนะพี่โต๊ด
โอ้มีทั้งคนยกทั้งสองอันเลย
โอ
นะ
้
มาดูกันเพราะว่าพี่โตบอกว่าอันนี้มันยากมาก ยากมากถึงมากที่สุด
น้องๆคิดว่าพี่โต๊ดจะเหวี่ยงได้ไหมครับ
ได้ไหมทำยังไงดีเป็นการให้กำลังเย้โอ๊เค
เอ
เอากี่รอบดีครับ
เอากี่รอบนะครับ
ห้าอีกแล้วหนึ่ง กี่รอบดี หนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคเสียงส่วนมากเป็นหนึ่งรอบ อ่าเดี๋ยวขอจับให้มันอยู่ตรงกลางก่อนเพราะว่ามันสำคัญมาก เอาละ
เอาละ
หนึ่งรอบ มาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ เฮ้ยมันเป็นพลาสติกเฮ้ยลองดูนะช่วยกันนับดังๆได้ไหม พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณพี่โต๊ดนับเลย
พร้อมกันนะครับ ไป
ว้าวเป็นไงสุดยอดปะ สุดยอดมากอันนี้มันก็ยากพอตัวแล้ว มียากแล้วก็ทำให้เราแบบลุ้นระทึกมากกว่านี้อีก
ว้าว
พี่นายครับเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างตรงกลางเลยครับ
ได้เลยครับเอาที่ยากกว่านี้ใช่ไหมครับเอายากกว่านี้ไหมครับ
เอายากกว่านี้มาเลยครับ เอา เอายากกว่านี้มาเลย
เออยากกว่านี้เอายากกว่านี้ไหมฮะ
มาเลยมาเลยมาดูว่ายากกว่านี้มันจะไหน
อ่า
เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเหรียญหล่นไข่หล่นนกหล่นเป็นไรไหม เป็นนิดหน่อยแต่ทีนี้มันมีน้ำแล้วถ้าน้ำมันหล่นด้วยมันจะเป็นยังไง เด็กเปียกเลย
โอ้
เด็กเปียกเลยพวกเรากลัวไหม ไม่กลัวเหรอกลัว
อันนี้กลัวไหมครับ
ไม่กลัว
กลัวไหมครับกลัว โอ้ยอ่ะน้องกลัว
กลัวน้ำกลัวน้ำกระเด็นใส่ไหมครับ โอ้ยไม่กลัวเจ๋งมากแต่เพื่อความปลอดภัยให้น้องๆถอยไปอยู่หลังเส้นดีกว่า
อุ้ย
จะได้เห็นชัดๆด้วยเพราะว่าพี่โต๊ดต้องใช้พื้นที่ในการหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องๆว่าน้องๆกลัวไหมแล้วพี่โต๊ดกลัวไหมครับ
พี่โต๊ดไม่กลัวอยู่แล้วมีอะไรจะต้องกลัวบ้างนะฮะอ่ะมา
โอ้
เอากี่รอบดี
สอง
สองรอบ สามรอบอ่ะเมื่อกี้มีสี่รอบอ่ะอ่ะใครให้สี่รอบยกมือขึ้น
สี่รอบ
โอเคมาสี่รอบช่วยกันนับเสียงดังมากกว่าเดิมได้ไหม
เอาเลยนะครับ
โอเคมาให้กำลังใจพี่โต๊ะดังๆเลยนะไปพร้อม หนึ่งสองสาม
สี่
สี่โอ้
โอ้
น้ำอยู่เหมือนเดิม หนึ่งแก้วมันน้อยไปครับแล
เอาแล้วนะค้รับ
ว เอาแล้ว
คิดว่ารอบนี้จะหกไหมครับเนี่ย
หกไหม
น้องๆบอกหก
ใครคิดว่าหกยกมือขึ้น
ค่ะ
ใครคิดว่าไม่หกยกมือขึ้น ว้าว
อ่า
อ่ะใครคิดว่าจะเหลือเหลือแก้วบนบนกระดานกี่แก้วดี ถ้าคิดว่าหกสองแก้ว มันมีสามแก้ว เหลือสามแก้ว
สามแก้ว
เหลือสามสามแก้วเลยสามแก้วหูเชื่อเชื่อใจพี่โตขนาดนั้นเลยใช่ไหมเอาละคราวนี้ ขอกำลังใจเสียงดังที่สุดเลยได้ไหม อ่าขอเสียงกรี๊ดหน่อย
มา
อ้าวเสียงกรี๊ดไม่มาเลยอ่ะ
นี่นี่อ่ะหนูขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะครับ
โอ้โห
เออโอ
พลัง้เต็มเปี่ยมมาก
มีกำลังใจยัง
สุดๆเลย
<laughs>
อ่ะมาช่วยกันนับดังๆเอากี่รอบนะ สี่สี่โอ้โหสี่รอบเลยเหรออ่ะถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าสี่รอบต้องให้กำลังใจพี่โตดังๆเลยนะโอเคไหม ให้กำลังใจโดยการนับเสียงดังๆไปพร้อม
เอาละครับ
หนึ่ง โอ้
สอง
มันเกิดอะไรขึ้น อ้าว้
โอ
เป็นยังไงถูกไหม ถูกยากมากเลยอะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่โต๊ดทำให้ดูใช่ไหม มีภารกิจให้น้องๆทำ
อืมมีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุกด้วย
ใช่ จากที่พี่โต๊ดเหวี่ยงตั้งแต่อันแรกจนอันสุดท้ายเมื่อกี้ น้องๆดูแล้วว่ามันน่าจะเกี่ยวกับแรงอะไร แรงโน้มถ่วงใครตอบถูกมีรางวัลแจกดีกว่า
อื ม
ใครตอบถูกมีรางวัลแจกแรง แรงโน้มถ่วงยังไม่ใช่ แรงเหวี่ยง
อุ้ย แรง
แรงเหวี่ยง
แรงเหวี่ยง
มันมีต่ออีกนิดหนึ่ง แรงเหวี่ยงอะไร แรงเหวี่ยงหนักยังไม่ใช่ แรงเหวี่ยง แรงเหวี่ยงช้ายังไม่ใช่ โอ้โหแรงเหวี่ยงอะไรดีแรงเหวี่ยงอะไรดี ใบให้
แรงเหวี่ยงอะไรดีครับ
ใบให้ด้วยท่าทาง อันนี้อันนี้แขนพี่โต๊ดใช่ไหมแรงเหวี่ยง หนีอะไร หนี แรงเหวี่ยงหนีศูนย์อะไร แรงเหวี่ยงหนีศูนย์อะไรใครตอบถูกแจกหมวกเลยหนึ่งใบ
อ่าไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นายเอาหมวกให้ดูก่อนเลย
อ๋อ แรงเหวี่ยงหนีศูนย์ อะไรนะครับ แรงพูดเต็มๆเลย แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางโอเคถูกต้องรับรางวัลไปเล
อ่านี่เลยนะครั
ยเจ๋งมากๆทุกคน
บ
ยังไม่พอเรามีเกมให้เล่นด้วยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางอ่าเอาล่ะทุกคนนี่นี่ตัวอย่างตัวอย่างที่เราทำให้ดูนี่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 
โอ้นี่เห็นไหมครับเนี่ยโอ้
อ่า เห็นไหมว่าสังเกตดูอ่ะไปลองดู อ่าลองดู ลองดูโว้ อ่าลองดูฮะ เฮ้เบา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 กว่านี้เบากว่านี้เบากว่านี้ เบากว่านี้เออเบากว่านี้ เบากว่านี้ ได้ไหม
ลองอ่าไหนลองทำอีกทีได้ไหมครับ
มาน้องคนนี้ได้ไหมอ่ะน้องคนนี้คนนึง อันนี้คนนึงลองดู ลองดูลองดู เอาใหม่เอาใหม่ เออหนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวเราต่อแถวอีกทีนึงก็ได้ถ้าทำบ่อยๆเราจะทำได้ก็ได้ อ่าเอาละ